สอนรับมงกุฎยักษ์สีแดงบอกเลยว่าเฮ้ยมันก็เท่อยู่นะ ของชิ้นนี้แจก 4,000 ชิ้น แต่ขออภัยด้วยนะคะ พี่แป้งเพิ่งรู้จริงๆว่ามีของชิ้นนี้ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ เราไปดู quest กันค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งน้องๆนะคะจะต้องหมุนวงล้อนั่นเอง การที่น้องๆจะได้ spin ฟรีเนี่ยน้องๆจะต้องอยู่ใน map นะคะ เป็นเวลา 10 นาทีค่ะ และ quest ที่ 2 น้องๆจะต้องทำลายกล่องหรือบล็อกนะคะจำนวน 500 กล่องนั่นเอง และจะต้องเปิดไข่จำนวน 200 ฟองค่ะ ซึ่งตอนนี้ของมันเหลือแค่ประมาณ 700 กว่าชิ้นแล้วพี่แป้งต้องขออภัยด้วยนะคะ เพิ่งเห็นจริงๆค่ะทุกคน ซึ่งการทำลายบล็อกเนี่ยให้น้องๆเดินตรงมาตรงนี้ได้เลยแล้วทำการตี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 แบบนี้นะคะ นั่นคือการที่เราจะทำลายบล็อกนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าไม่ยากเลยนะ และไข่เนี่ยน้องสามารถมาเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าจะมาเปิดไข่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะคะ ซึ่งไข่เขาให้เปิดจำนวน 200 ฟองค่ะ รีบมาทำตอนนี้เลย